มันสิ้นสุดเวลาของตระกูลฮุนแล้ว มันหมดเวลาแล้วการต่อสู้กับเขมรมันมันมีหลายวิธี และวิธีที่จะสอนให้เขมรหลาบจำก็คือการที่ต้องปล่อยให้มันไปลำบาก หมายความว่าหนึ่งงดความช่วยเหลือ ประกาศตัดความสัมพันธ์ คือไม่คบกันอีกเลย คือไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับแม่งอีกเลยหนี้สินก็บังคับกันไปตามกฎหมาย ส่วนความสัมพันธ์เพิ่มเติมอะไรนี้ไม่ต้องมีประกาศปิดสถานทูตและงดความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ทั้งหลายทั้งปวง ตัดความสัมพันธ์ครับ และไปแจ้งกับทางอาเซียน ว่าประเทศไทยจะไม่ขอเข้าร่วม กรณีที่มีเขมรเนี่ยเข้าร่วมการประชุมอาเซียนด้วย หรือจะเข้าร่วมก็ได้ แต่ no vote no สน no care เกี่ยวกับเรื่องเขมรทั้งหมด แล้วอาเซียนนี่นะครับ ถ้าเกิดจะจะมาบีบบังคับ เราต้องช่วยเหลือกันบอก เราไม่ช่วยครับ ใครอยากช่วยช่วย กูไม่ช่วย แล้วคราวนี้กูเสนอ ให้ถอดถอนเขมรออกจากอะไรครับ กลุ่มสมาชิกอาเซียนนะครับ ต้องถอดถอนออกเลยครับ เสนอถอดถอนออกเลย นะครับ และประเทศอาเซียนไม่สามารถที่จะมาบังคับเราได้ เนื่องจากที่ผ่านมานั้น ตั้งแต่นำเขมรเข้ามาสู่อาเซียนอ้างสมัยสิงคโปร์เนี่ยนะครับ แจ้งว่าควรจะถอดเขมรออกตอนนั้นที่เราไม่ถอดเนี่ย เพราะเรายังเห็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรายังมองว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่วันนี้สิ่งที่เขมรทำคนไทยคือคือทำร้ายทำร้ายคนไทยด้วยการยิงจรวดเข้ามาฆ่าคนไทยรวมถึงทำทำลายทรัพย์สินต่างๆ เช่นนะครับ สถานพยาบาลนี่ถือว่า ถือว่าเลวร้ายที่สุดในการสงครามนะครับ ในการสงครามเนี่ยจะฆ่าใครก็ฆ่าได้ ห้ามฆ่าหมอ ห้ามฆ่าหมอ ห้ามทำร้ายนะครับ สถานที่รักษาพยาบาลในยามสงครามเขาห้ามกันนะครับ ขนาดกติกาโลกเขายังมีกฎห้ามกันอย่างนี้ แต่เขมรแม่งไม่สนใจแม่งทำทุกอย่าง อันนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องบอกก่อนว่าเราต้องตัดความสัมพันธ์และปิดสถานทูต ประกาศปิดสถานทูตถาวรและไม่คบกันอีกเลย เท่านั้นเอง แล้วเรื่องต่อมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะต้องทำคือเรื่องของกำแพงที่จะต้องกลับมานั่งคิดทบทวนว่าวันนี้เราควรจะทำกำแพงกันอีกไหม เราก็จะต้องดูต่อไปว่าเราจะสมควรทำกำแพงไหม ถ้าสมควรทำกำแพงก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ให้กองทัพประกาศมาเหมือนเดิม เราต้องการสนับสนุนนะครับงบประมาณนะของพี่น้องประชาชนใครมีเท่าไหร่ก็สมัครใจเท่านั้น ไปสร้างกำแพงให้รัฐบาลมันควักตังออกมา อย่างวันนี้เนี่ยมีมีดราม่าเรื่องของอะไรครับ เรื่องของพี่อ้วนเราเนี่ยหรือภูมิธรรมเนี่ย เห็นมีข่าวบอกว่าจะสอบสวนกองทัพบกนะโดยเฉพาะยิ่งทหารที่ไปยิงหนังกระติกที่ไปทำท่าทำทางยิงหนังกระติก บอกว่าไปยิงไปยิงหนังกระติกใส่ทหารเขมรเนี่ยจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงจะไปหาเหี้ยอะไรมันงานของมึงเหรอ มึงว่างถึงขนาดว่ามึงจะต้องไปดูทหารคนไหนไปยิงใส่เขมรขนาดนั้นเลยเหรอ นะพอพูดมากหน่อยแม่งก็ขู่จะฟ้องจะฟ้อง ถ้าใจปลาซิวอย่างนี้จะไปเป็นแม่งเลยนักการเมืองอ่ะ ก็กูถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้นักการเมืองแม่งส้นไอ้เหี้ยเอะอะอะไรแม่งฟ้องเอะอะอะไรแม่งฟ้อง เอะอะจะฟ้องท่าเดียวไอ้เหี้ยงานการมึงไม่มีทำยังไงวันนี้ฮุนเซน คลั่งจัดถึงขนาดต้องเอากองกำลังมาไว้ไว้ในบ้านตัวเองมีกองกำลังเหลืออยู่อีกประมาณ สองหมื่น กว่าคนเอามาผลัดเปลี่ยนเวรยามหมู่บ้านนั้นคือพูดง่ายๆว่าไอ้สองหมื่นกว่าคนเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในบ้านฮุนเซนแล้วล้อมกรอบหมดแล้วรถถังจอดอยู่เกือบห้าสิบคัน มันล้อมบ้านตัวเองไว้หมดแล้วตอนนี้ ไอ้ห้องลงห้องลับมีไปเถอะไม่เป็นไรหรอกไอ้ลูกจรวดเราก็มีอยู่ มันไม่มันไม่กระทบพื้นแล้วระเบิดหรอกมันกระทบแล้วเจาะลงไปข้างล่างแล้วค่อยจะระเบิดก็มี ประเทศไทยมีระเบิดหัวรบมีตัวนี้มีอยู่ไม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือมันรู้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับทหารเราเนี่ยคือกองทัพเราเนี่ย เริ่มที่จะวางแผนจัดหาเครื่องบินเริ่มที่จะมียุทธยุทธยุทธวิธีใหม่ๆเตรียมที่จะรับมือของเขมรอย่างเต็มที่เอาพูดง่ายๆว่าหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารอากาศแกไปพูดขึ้นมาไงว่า นะครับแกบอกว่า ถ้าเขมรยังละเมิดข้อตกลงระหว่างกันเนี่ย และยิงเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เขมรจะไม่เหมือนเดิมแกบอกเลยคราวนี้เขมรจะไม่เหมือนเดิมนั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าไอ้ปกติที่ทิ้งทิ้งระเบิดไปเนี่ยไอ้ไอ้ห้าร้อยปอนด์ลูกละห้าร้อยปอนด์คราวนี้เนี่ย ลูกละห้าร้อยปอนด์จะขาดตลาดจะเหลือแต่ลูกละ สองพัน ปอนด์เท่านั้นวันนี้เนี่ยเขมรเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายฮุนเซนเนี่ย ที่ไปปลุกระดมเยาวชนคนเสื้อสีฟ้าเขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกว่ากลุ่มเยาวชนสัมพันธ์วัฒนธรรมกัมพูเชียอะไรของแม่งเนี่ยพวกเด็กพวกเนี้ยเท่าที่ทราบมานายฮุนเซนเตรียมปลุกระดมเด็กพวกนี้ นะครับและเดี๋ยวจะหลอกไอ้เด็กพวกนี้เนี่ย ไปตามแนวหน้าไปตามแนวรบคือพูดง่ายๆว่า ให้พาเนี่ยนะครับให้ทหารพาเด็กๆพวกนี้ อ้างว่าจะพาไปหลบภัยอ้างว่าจะพาไปลี้ภัยไอ้ไปหลบภัย แล้วสุดท้ายก็พาเด็กพวกนี้ขึ้นรถมาแล้วมาอยู่ตรงหน้าแนว หน้าแนวยิงรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะพามา เพราะมันกะว่าคราวนี้ เอฟ สิบหก ยังไงก็ต้องบินขึ้นพอบินขึ้นแล้วก็ถล่มพอถล่มไปเสร็จแล้วก็จะโดนเด็กพวกนี้ตายหากันเป็นเบือเลย ฮุนเซนกะว่าคราวนี้เอาเด็กของของมันเองเนี่ยคือไอเด็กเขมรเนี่ยไอไอที่ไปเหยียบธงธงธงชาติไอพวกนี้ไม่มาหรอกไอพวกนี้หนีแต่ไอพวกที่มาคือเป็นสมาชิกเยาวชนสัมพันธ์ ที่ใส่เสื้อสีฟ้าฟ้าเหมือนคนขับรถแท็กซี่ตุ๊กๆบ้านเราอะ ไอ้นั่นต่างหากที่จะถูกหลอกมาขึ้นรถยีมซี หลอกมาขึ้นรถอีแตนตึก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 อย่างนั้นน่ะแล้วบอกว่าจะพามาเที่ยวพามาดูงาน สุดท้ายมันจะพาไปหน้าไอไปแนวหน้าไปยืนดูจรวดเขายิงใส่กันและสุดท้าย เอฟ สิบหก หรือกิฟเพนเราก็จะบินมาถล่มตรงนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายข้างล่างนั้นมีเด็กๆอยู่ด้วย นั่นคือนั่นคือไม้สุดท้ายที่ฮุนเซนจะทำได้ คืองานนี้ฮุนเซนนี่นะครับบอกว่าอย่างเดียวเลยตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งงานนี้กูเอาเด็กมาให้มึงแล้ว เพราะฮุนเซนไม่เคยแคร์ชีวิตคนเขมร มันเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่มันเป็นเขมรแดงแล้วพวกเรารู้หรือเปล่าว่าสมัยฮุนเซนเป็นเขมรแดงเนี่ย ไอ้พวกหาบ้าบอคอแตกนี่เวลาเขาขนคนไปถือนารวมเนี่ยนะครับ มันก็จะเอาไอ้พวกอะไรฮะพวกคู่ผัวตัวเมียลุงป้านะอาพากันไป ส่วนเด็กคนไหนที่ต่ำกว่าห้าขวบหรือสิบขวบ ไอ้ฮุนเซนสั่งทิ้งหมด สั่งยิงทิ้งหมด มีพี่น้องเคยรู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่า นี่คือ ถ้าคุณจะคาดหวังกับฮุนเซนว่ามีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่มีความเป็นผู้นำหลงเหลืออยู่ มันฆ่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งสิบขวบมันทิ้งหมด มันพูดคำเดียวเลยว่าคนพวกนี้คือปัญหาเด็กพวกนี้คือปัญหาฉะนั้นเอาไปก็เป็นภาระ จะต้องไปเลี้ยงดู ไปปลูกสร้างบ้านเรือนไปทำไร่ทำนาไม่ได้จะต้องกลับมาเลี้ยงเด็ก มันเลยสั่งทิ้งทั้งหมด แล้วส่วนใครไปตั้งท้องอยู่ตรงนู้นไม่เป็นไรนับหนึ่งใหม่ได้ แต่ในระหว่างทางที่เดินไปมึงจูงลูกเด็กเล็กแดงมึงอุ้มลูกมึงไป เขมรแดงจับยิงทิ้งหมดครับไม่เหลือครับ นี่คือผลงานของนายฮุนเซน ผู้นำที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทรราชที่สุดในจักรวรรดินี้ แล้วการครั้งนี้ที่นายฮุนเซนเตรียมที่จะลากเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องกับการรบ นายฮุนเซนคิดดีแล้ว และผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับว่านายฮุนมาเน็ตเองก็ไม่น่าจะเห็นด้วย เพราะเท่าที่ดูช่วงหลังๆที่ผ่านมานายฮุนมาเน็ตนี่เงียบอย่างเดียวเลยนะครับเหมือนกันฮุนมาเน็ตหายสาบสูญไปเลย คือวันนี้แม้กระทั่งจำได้ไหมเมื่อสองวันก่อนที่ผมพูด ถ้าจำได้เมื่อสองวันก่อนที่ผมพูดนะครับผมบอกว่า ไอ้นโรดมยังฆ่าลูกตัวเองได้เลยไอ้ฮุนเซนทำไมจะฆ่าลูกตัวเองไม่ได้ ในเมื่อวันนี้ฮุนเซนรู้อยู่แล้วว่า ฮุนมาเน็ตยังไงก็บารมีไม่มี แล้วคนเขมรเองก็ไม่ได้ยอมรับฮุนมาเน็ต และถามว่าตัวนายฮุนเซนมีคนเขมรยอมรับไหมไม่มี ไอ้พวกเงียบๆที่อยู่ตามบ้านเรือนเนี่ยมันยังไม่ออกมา ไอ้พวกที่ออกมาก็พากันไปติดคุกไปคุยเรื่องประชาธิปไตยกันในคุก แต่ไอ้พวกที่อยู่ตามบ้านเขาเรียกว่าพลังเงียบไอ้พวกนี้ยังไม่ออกแต่ไอ้พวกที่ออกคือเรียนหนังสือวันละสองชั่วโมง ไม่มีญาติพี่น้องทำงานอยู่ต่างประเทศไม่มีญาติพี่น้องทำงานอยู่ในเมืองไทยวันๆก็นั่งดูโทรทัศน์เพียงช่องเดียวเทพบุตรใต้แสงจันทร์ <laughs> เท่านั้นเอง ใช่ไหมครับแล้วเสร็จพอมาทีนี้เนี่ย นายฮุนเซนก็เลยรวบอำนาจไว้คนเดียว ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่ตัวนายฮุนเซนคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด จริงๆแล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ฮุนเซนด้วย นะครับเออจริงๆแล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดคือนายพลเอกเตียเซเฮฮาฮา แต่ต่อมาเสือกไปหลอกไอ้เตเซียเฮฮาฮาให้ไปเป็นรองนายกนะครับพอเป็นรองนายกตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็เลยฟาดซะเองเลยยึดอำนาจมาเองเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถามว่าเตียบันน่ะ happy เตียบันไม่ happy เตียบันไม่ happy แต่เตียบันยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ทำไหมผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสทุกวินาที ถ้าพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่ผมหมายความว่าเตียบันรัฐประหารทันทีแต่นั่นหมายความว่าจะต้องมีมือที่สามมีมือที่สี่เข้ามาสนับสนุนกับเตียบันด้วย ซึ่งเขาต้องเช็คความพร้อม ก่อนที่จะลงมือเขาต้องรีเช็คหมดเขาต้องหาเหตุให้หมดให้ได้ก่อน ตอนนี้แหละครับที่ผมกำลังจะบอกว่าฮุนเซนกำลังจะเอาเด็กมาเป็นโล่มนุษย์เอามาเป็นกำแพงมนุษย์ ก็กะหวังว่าคราวนี้ถ้ามีถล่มกันอีกไอเด็กพวกนี้ตายหาหมด แล้วก็จะลากประเทศไทยไปที่ ยู เอ็น เอส ซี แล้วไปประณามประเทศไทยว่ากองทัพของไทยได้สังหารเด็กสังหารเยาวชนตายเกลื่อนนับร้อยนับพันนี่คือสิ่งที่ฮุนเซนคิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเผอิญฮุนเซนคิดดังไปหน่อย ฮุนเซนคิดดังจนเกินไปจนกระทั่งหลายคนเขาได้ยินเสียงของความคิดของนายฮุนเซนว่ากูจะเอาเด็กมาฆ่าทิ้งแต่กูจะยืมมืออะไรครับกูจะยืมมือกองทัพไทยให้มาฆ่าคนของกูและหลังจากนั้นกูก็จะไปประท้วงและกูก็จะลากเรื่องนี้ไปศาลโลกให้ได้เพราะถือว่าเรื่องนี้มีคนตายที่เป็นเยาวชน นี่คือสิ่งที่นายฮุนเซนเขากำลังจะทำ และผมเชื่อว่ามันทำแน่และที่ผมรู้มาคือมันมีการเตรียมพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มีการเตรียมพร้อมไว้หมดทุกอย่างแล้ว แล้วคนที่จะมาแทน ฮุนมาเน็ตก็คือฮุนมาลี ไอหัวล้านนี่แหละครับ จะมาแทนคนที่ชื่อฮุนมาเน็ต เพราะจะสังเกตดีๆว่าฮุนมาเน็ตตอนนี้เงียบหายไปจากจอทีวีเลยนะครับไม่ไม่เหลือไม่เห็นมาสัมภาษณ์เลยมีใครเคยเห็นฮุนมาเน็ตออกมาพูดอะไรบ้างไหมในช่วงเวลานี้มีใครเคยเห็นบ้างไหม ไม่มี และผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะ ต่อให้ฮุนเซนทำยังไงลากไปศาลโลกอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือจะพึ่งพา ยู เอ็น เอส ซี ยังไงก็แล้วแต่จะมั่นใจว่าสหรัฐจะโหวตให้ก็แล้วแต่แต่กูบอกก่อนเลย จีนเขาไม่เล่นด้วยแน่นอนแล้วคราวนี้จีนจะยกมือสนับสนุนไทยรวมถึงรัสเซียอินเดียและเผลอๆอาจจะมีประเทศอื่นที่เป็นพันธมิตรกับจีนรัสเซียอินเดีย ที่เป็นคณะมนตรี คณะมนตรีถาวรอยู่สหประชาชาติเขาอาจจะสนับสนุนเรา ว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นเขมรเป็นฝ่ายลงมือก่อน แล้วรู้ทั้งรู้ว่าวันนี้ดาวเทียมเราก็มีดาวเทียมโลกโลกใบนี้จีนก็มีดาวเทียมเราก็มีดาวเทียมทุกอย่างเขามีดาวเทียมหมดแต่เขมรไม่สน เขมรไม่สนเขมรจะเอาชีวิตของเด็กของเขา มาเป็นตัวประกันเอามาเป็นตัวตั้งเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองไว้แต่ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่า มันสิ้นสุดเวลาของตระกูลฮุนแล้ว มันหมดเวลาแล้วต่อให้วันนี้ฮุนเซนจะแก้ผ้ายืนกลางสนามรบไปยืนชี้กระเจียวชี้เข้าไปที่แนวพงหญ้าแล้วตะโกนว่าฆ่ากูสิฆ่ากูสิแล้วก็โดนยิงตายถึงวันนั้นก็หมดโอกาสแล้ววันนี้ เป็นขบวนสุดท้ายที่ตระกูลฮุนเสพสุขได้ และเป็นช่วงทศวรรษสุดท้ายที่ตระกูลฮุนจะอยู่ในเขมรได้ ผมบอกก่อนเลยมันหมดแล้วครับ ต่อให้มีสหรัฐก็ตาม สหรัฐไม่ได้ดึงนาโต้เข้ามาเล่นด้วยงานนี้สหรัฐไม่ดึงนาโต้เข้ามาเล่นแต่สหรัฐแค่ต้องการมาหยั่งเชิงจีนเท่านั้นเอง แล้ววันนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เจรจากับจีนคุยกับรัสเซีย มีการคุยเรื่องการค้ามีการคุยเรื่องการยุติสงคราม ระหว่างรัสเซียยูเครน ไอ้ทรัมป์ไปคุยเรื่องนี้ตั้ง สามสี่ เที่ยวมันยังจบไม่ลงเลยเพราะอะไร เพราะรัสเซียมันไม่ก้มหัวให้ทรัมป์ เพราะจีนไม่ก้มหัวให้ทรัมป์และอินเดียตอนนี้ก็ไม่ก้มหัวให้ทรัมป์ แล้วทรัมป์ก็ทำอะไรไม่ได้ทรัมป์ก็จะกลายเป็นเขมรอนาคตก็จะกลายเป็นเขมรอเมริกาก็จะกลายเป็นเขมร เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าพันธมิตรมันไม่ได้มีอยู่จริง มีอยู่จริงคือผลประโยชน์ร่วมกัน แบ่งกันลงตัวปาดหน้าเค้กแบ่งกันกินเนื้อข้างเขียงกันพร้อมๆกัน มันก็อยู่กันได้ เพราะเมื่อไรเวลาเค้กมันแบ่งไม่เท่ากันหรือเนื้อข้างเขียงบางประเทศไม่ได้กินมันก็แตกคอกัน แล้ววันนี้สิ่งที่นายโดนัลด์ทรัมป์ทำให้กับประเทศไทยโดนัลด์ทรัมป์ทำให้กับจีนให้กับเขมรให้กับรัสเซีย วันนี้ทรัมป์เดินเกมพลาดถึงแม้ว่าทรัมป์จะเล่นภาษีจนกระทั่งมีเงินเข้าประเทศถึง สิบจุดล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโดยที่ประกาศชัยชนะเรื่องภาษีแต่ทรัมป์จะถูกโดดเดี่ยวเรื่องการค้าว่าวันนี้จีนก็เป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มบริกแล้วรับรองเงินของรูปีของเอ่อของอินเดีย นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าอินเดียกับจีนเขาเจริญสัมพันธไมตรีต่อกันจีนเป็นคนประกาศรับรับรองค่าเงินของอินเดีย จีนกลายเป็นพี่ใหญ่ขึ้นมาทันที และที่มีข่าวปล่อยข่าวลือว่าจีนจะถูกรัฐประหารสีจิ้นผิงจะถูกรัฐประหาร ไม่เป็นความจริง วันนี้ผมไปดูข่าวมาแล้วไม่เป็นความจริง นะครับพยายามไปถาม หลายๆคนที่เป็นผู้รู้เขาบอกว่าแล้วใครจะมาแทนสีจิ้นผิงไงเพราะไอ้ที่ผ่านมาตอนนี้ก็แปดสิบกว่าเก้าสิบทั้งนั้นนะมีสีจิ้นผิงทั้งนั้นที่ยังทำงานได้อยู่และเขาคือ คนที่ฉลาดที่สุด สีจิ้นผิงเป็นคนฉลาดที่สุดคนจีนเขายอมรับว่าสีจิ้นผิงคือโจเอ๋อไหลสอง เขาไม่ได้บอกว่าสีจิ้นผิงเป็นเติ้งเสี่ยวผิงนะ แต่เขาบอกว่าสีจิ้นผิงเนี่ยคือโจเอ๋อไหลสองคือผู้นำจีนที่ให้ก้าวกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้ แล้วเงินดอลลาร์ก็จะเสื่อมค่าทรัมป์มันถึงเข้าไปเจรจากับจีนไง แต่เราต่างหากที่ไปก้มหัวให้กับอเมริกา รัชกาลที่ห้าบอกอย่าทิ้งจีนกับรัสเซียนะเขาเป็นประเทศเพื่อนของเรานะ จากฮ่องเต้เต้ากวงก็ทรงมีลายพระหัตถ์ ได้บ่งบอกชัดเจนว่าจีนกับไทยคือพี่น้องกัน เอกสารสำคัญตัวนี้ นะครับก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยในหลวงรัชกาลที่ห้าก็สร้างพระตำหนักให้ระลึกถึงฮ่องเต้เต้ากวง ห่างไปอีกสามร้อยเมตรก็เป็นอะไรฮะพระตำหนักนะครับให้สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงพระเจ้าซานิโคลัสที่สอง นี่คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยจีนรัสเซียถามว่านี่มันคือแล้วแล้วเขมรเกี่ยวเกี่ยวครับเขมรเกี่ยวเต็มๆเพราะอย่าลืมนะครับคนเขมรส่วนมากที่ไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นเขาไม่เอาฮุนเซนแล้วเขาไม่เอาฮุนมาเน็ต เพราะเขามองว่าอีบุญลานีคือต้นทางเลยอีบุญลานีแม่ของไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยเมียของไอ้ฮุนเซนเนี่ย ไอ้พวกเฮียนี่คือขแมกอม เป็นคำเป็นเขมรผสมเวียดนาม ไอ้ไอ้บุญไอ้ไอ้ฮุนละไอ้ฮุนมาลีนี่ก็ใช่ไอ้หัวล้านเนี่ย ฉะนั้นคนตระกูลฮุนคนเขมรเขามองว่ามึงไม่ใช่เขมรแท้มึงเป็นขแมกอม มึงเป็นพวกเลือดผสม มึงก็เหมือนกับตระกูลแฮร์รี่พอตเตอร์คือพ่อมดเลือดผสมอะ สายเลือดผสมไม่ใช่สายเลือดพ่อมดแท้ ดังนั้นคนเขมรเขาก็รู้ เขาก็ไม่อยากได้แต่ถามว่าวันนี้สิ่งที่ฮุนเซนกำลังทำนั่นคือการทำลายครอบครัวตัวเองการทำลายครอบครัวตัวเองเพียงเพื่อตัวเองสะใจ อยากจะสะใจอยากจะเอาชนะเด็กหญิงแพทองธารชินวัตรอยากจะเอาชนะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเรียนจบการโรงแรมมาไม่มีความรู้ในการบริหารประเทศถ้าคุณเอาชนะ คนอื่นที่มันเอาชนะคนที่มันมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะภาคภูมิใจนี่คุณตบหน้าเด็กผู้หญิงรุ่นหลานคุณ และเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่จีเนียสคุณไปกระทืบเด็กผู้หญิงที่เด็กเด็กผู้หญิงที่จบการโรงแรมมาเนี่ยแล้วคุณบอกคุณคือผู้นำที่คุณชนะไทยได้พอกระทืบเขาเสร็จก็ประกาศชัยชนะเลยวันนี้กูเล่นการเมืองไทยซะย่อยยับเขาไม่ได้เล่นการเมืองไทยซะย่อยแต่คนที่จะย่อยยับคือตระกูลฮุน เพราะถ้าเกิดหลังจากนายฮุนเซนตายไปแล้ว หรือนายฮุนเซนยังไม่ตายลองคิดดูดีๆนะครับ คนที่เป็นศัตรูฮุนเซนเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดไม่ใช่แค่นายพลสไลดึกนายพลอินเบียงฮา ไม่ใช่ไม่ใช่นายพลเตียบัน แต่ยังมีนายพลอีกหลายต่อหลายคนที่ ถูกนายฮุนเซนนะครับจับถอดยศและไล่ไปเป็นสวนายฮุนเซนทุกวันนี้ไม่มีอะไรทำนอกจากหาศัตรูอย่างเดียว แล้วคิดดูถ้าวันหนึ่งนายฮุนเซนลุกไม่ขึ้นหรือนอนป่วยติดเตียงคุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าในเมื่อนายฮุนเซนโกงคนทั้งโลกได้ นายฮุนเซนหักหลังคนทั้งโลกได้นายฮุนเซนก็จะต้องถูกคนอื่นหักหลังหลังจากนายฮุนเซนลุกไม่ขึ้นหรือพูดไม่ได้